ส่วนในเคสที่2ที่จะเล่าเนี่ยก็คือเดี๋ยวนี้เนาะผู้หญิงเราไม่ได้อยู่แต่บ้านอย่างเดียวเราต้องทำงานใช่ค่ะ
ใช่ออกไปทำงานไป ทำอะไรหลายๆอย่างครับ
เลิกงานบางทีอาจจะสังสรรค์แล้วคราวนี้เราไม่รู้ว่าเราท้องเราก็ไปสังสรรค์ชนแก้วกับเพื่อน
โอ้โฮเมื่อคืน Cheers กำลังซนกันเลยอยู่นะครับ
เชียร์ ใช่ค่ะเชียร์ไป
แอลกอฮอล์มีผลกับคนท้อง
แน่นอนแน่นอนค่ะมีผลต่อลูกในท้องค่ะก็คือลูกเนี่ยอาจจะมีความพิการทางใบหน้าเนาะหรือแม้กระทั่งสติปัญญา
มียังไงบ้างครับอาจารย์ ครับ
คราวนี้เนี่ยบางทีคนไข้เพิ่งมารู้ตัวทีหลังว่าหลังจากที่ตัวเองดื่มเหล้าไปทุกวันเนาะ
ของทุกวันเลยไม่รู้เลยแม่ตอนนี้ก็นึกว่ากินเยอะไปกินเหล้าไปพุงมาปรากฏเฮ้ยนึกว่าเบียร์นึกว่าพองเพราะเบียร์
กงทุกวันเลยสุดท้ายอ้าวท้อง ใช่เพราะว่าเบียร์ <chuckles> ใช่ค่ะก็
เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์หลังจากกินเหล้าไป
คือคุณแม่ก็จะเริ่มกังวลเพราะเรารู้แล้วว่า
ท้อง
เพราะว่าตามฉลากข้างขวดเนาะเขาจะเขียนแล้วว่าถ้ามีตั้งครรภ์อะไรก็ห้ามกินเนาะหรือเป็นสิ่งที่เรารู้เบสิกอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
คราวนี้คนไข้ก็จะกังวลค่ะคนไข้ก็จะกังวลว่าลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆถ้าเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะก็จะพูดว่ามันสามารถที่ทำให้หนึ่งส่งผลต่อสมองของเด็กทำให้เด็กแบบพัฒนาการทางสมองช้าหรือ
อา
รูปกระดูกใบหน้าเนี่ยค่ะก็จะผิดเพี้ยนไปได้นะคะหรือว่ามีแบบแขนขาสั้นแล้วคิดดูว่าระยะเวลาที่เขาตั้งท้องไปเนี่ยเขาจะกังวลมากแค่ไหนกว่าลูกเขาจะคลอดออกมา
ครับ โอ้โฮต้อง
หรือกว่า
30-40 วีกกว่าจะไป่ถึงมันก็กังวลก็เครียด
ใช ใช่ก็กังวลทำให้คุณแม่ยิ่งเครียดไปอีกอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูแลคนไข้ไป
ครับ อา ได้ยินเหมือนกันกระท่อมสาวรุ่นใหม่ปาร์ตี้เขามีความเชื่อว่ากินแล้วขาวกินแล้วแบบ
อืม
อะไรอย่างงี้ แล้วก็กินเสร็จปุ๊บปรากฏว่าตั้งครรภ์เนี่ยเพิ่งได้ยินมาไม่นานมาเนี้ยแล้วก็น่าจะส่งผลกับลูกในท้องเหมือนอาการกินแอลกอฮอล์
อืม
สารเสพติดหรือเปล่านะอาจารย์
อืม ใช่ค่ะจริงจริงจริงๆถามว่าแบบหลักฐานมันชัดขนาดตอนนี้หลักฐานอาจจะยัง
ครับ
ไม่ชัดคล้ายๆกับกัญชาเหมือนกันค่ะกัญชามันแบบไม่สามารถฟันธงได้ว่าดีไม่ดีแต่ด้วยความที่เราอ่ะจะคิดว่ามันเป็นถ้าปริมาณมากก็ถือว่าเป็นสารเสพติดเนาะ
ครับ
ซึ่งมันจะมีงานวิจัยบางงานวิจัยโชว์ที่แบบว่าเป็นคลอดก่อนกำหนดบ้างหรือทารกมีความผิดปกติโรคเกาะต่ำอะไรเงี้ยต่างๆก็คือมียังมีงานวิจัยแต่อาจจะยังไม่หนักแน่นพอที่จะฟันธงว่าดีหรือไม่ดีแต่
อืม อืม
สำหรับตัวตัวเองเนี่ยจะแนะนำว่าให้หยุดดีกว่าค่ะเพราะเป็นยังไงก็เป็นสารเสพติด
ครับ ครับ อื
เนาะ ค่ะ
มครับก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็อาหารการกินสำคัญนะครับ